สวัสดีครับนี่นะครับสำหรับการปลด relmae c21y หลังจากการปลดเสร็จนะครับ จะมา test ให้ดูว่าติด Operator ของค่ายไหนไหม อันนี้เพิ่งปลดเสร็จนะครับ หลังจากจบขั้นตอนแล้ว กดเข้าไปข้ามเลยครับ อันนี้ผมจะไม่เชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ กดตั้งค่าออฟไลน์เข้าไป ผมกดถัดไปได้เลยนะครับ พอกดถัดไปทั้งหมด เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการเช็คเครื่องติดรายเดือนของ Oppo และ Realme นะครับ ขั้นตอนจะอยู่คล้ายๆกันครับ ตัวนี้ผมขอกดข้ามก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาอธิบายในตอนกดให้ ตอนนี้ข้ามหน้าเสร็จมาเรียบร้อยแล้ว กดแป้นพิมพ์โทรออกได้เลยครับ กดดอกจัน กดดอกจันครับ ดอกจันชาร์ปสี่เหลี่ยม 899 สี่เหลี่ยมนะครับ แล้วเรามาหาคำว่า SIM Lock Test ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดปลดแล้วจะขึ้น Unlocked เรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จจบส่งงานได้เลยนะครับ